สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะสิงโตก็แม่ได้รถคุณปู่มาหนึ่งคันนะนี่เป็นเรียกอะไรอ่ะอีซูซุดากอนไม่ใช่คล้ายๆกันคล้ายๆแต่เป็นแวนนะครับก็เนี่ยมันเป็นเครื่องอย่างเงี้ยเนี่ยห้องเครื่องเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เท่มากผมไม่ได้มันไม่มีอินเตอร์มันคอยดีเดิมๆมันไม่ร่วมสมัยเลยอะเดี๋ยวนะสิงโตจัดสรรให้มันร่วมสมัยให้มัน action แบบนี้ไปรับชมกันครับท่านผู้ชม <laughs> ไปครับ สวัสดีครับ FC น้าสิงโตทุกท่านเลยนะครับวันนี้น้าสิงโตก็จะมาปฏิเปลี่ยนแปลงกับเจ้าตัวรถ TFR เนี่ยเป็นยุค 90 นั่นเองครับก็เป็นยุคตั้งแต่รถนี่ตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อคุณแม่คุณยายใช้กันเลยนะครับแต่เราเนี่ยเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่ในห้องเครื่องแล้วก็เพิ่มพละกำลังขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จากเปลี่ยนจากเทอร์โบเนี่ยเรา ก็จะเป็นโบที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเสียงที่มัน ดูดลมเนี่ยซุดซาดซุดซาดวัยรุ่นที่วัยรุ่นต้องการนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวนะสิงโตเนี่ยจะใช้เป็น F55 นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนคอยดีเนี่ยให้มันซิ่งฝัดเดิมนะครับนี่เราทำการรื้อของเดิมออกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบที่น้องเขาใส่มาเราก็จะเปลี่ยนเป็นโบนู่นโบ F55 นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนคอยดีแบบดัดซ้ายไงเข้ายุค เข้าสมัยกันไปเลย <laughs> แต่ก่อนอื่นจะทำเนี่ยเราต้องรื้อก่อนนะครับก็รื้อรอบข้างซ้ายฝาหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราทำการเอาคอไอดีเนี่ยไปตัดมาแล้วก็ขึ้นแบบใหม่นะครับอันนี้เราจะขึ้นแบบกับตัวรถเลยเพื่อไม่ให้เป็นการติดหรือว่าให้มันเข้ารูปกับเจ้าบอดี้รถยุค 90 หรือรถคุณปู่นั่นเอง มาครับเดี๋ยวเรามาจัดสรรและมาเริ่มทำกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการ ดัดทรายก่อนนะครับก็น้าสิงโตก็จะใช้แป๊บ3 นิ้วนะ3 มิลนะครับเอามาทำการตอกทรายกอกทรายเข้าไปแล้วก็ ตำให้แน่นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการลนไฟ แล้วก็ดัดตามองศาที่เราต้องการเพื่อ ที่จะเราเอาไปทำคอไอดีซิ่งของเราจ้า มาครับเราก็จะมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานมากเลยนะครับ เพราะว่าทำการลนไฟให้ตัวเนี่ยมันร้อนก่อนนะครับ ตัวนี้นะโตจะดัดเป็นตัว S นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปครอบกับเจ้าตัวคอยดี เจ้าตัวรถยุค 90 นั่นเองนะครับ ก็ลนไปครับลนไปอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับฝ่ามันจะร้อนฝ่ามันจะดัดได้นะครับ ก็ลนไปจนฝ่ามันจะ อ่อนละทวยทวยละทอยนะครับ <laughs> ก็เมื่อยครับ คนลนเนี่ยต้องเมื่อยแน่ๆครับ ประมาณนี้ครับไปครับ เราก็ลนไฟมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เราทำการอันนี้จะเป็นงอที่2นะครับ งอแรกเนี่ยคือที่น้าสิงโตจัดให้มันย่นเนี่ยเพื่อให้ช่วงโค้งตรงช่วงที่เรามอบเข้าไปในตัวคอยดียุค 90 เนี่ยให้มันเกิดความโค้งที่สวยงามนะครับ เลยเราต้องยอมเสียช่วงท้องไปนะครับ เพื่อแลกกับความสวยงามช่วงบนนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ลนมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ การดัดทรายนี่ก็2งอนี่ก็ต้องมี3 ชั่วโมงแน่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะตำไม่ว่าจะลนนะครับ โอ้โหใช้เวลาครับเอาเรื่องครับ คนลนก็ต้องใจเย็นด้วยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ หลังจากเราดัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตัดเข้ารูปเข้ารอยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น2โค้งใช่ไหมครับ แล้วโค้งหลังเนี่ยที่น้าสิงโตดัดแล้วเสียเนี่ยเห็นไหมช่วงโค้งมันจะสั้นแล้วมันจะสวยเข้ารูปเข้างามงามมากแล้วก็จะดูอ่อนช้อยสปาร์ตูดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับ <laughs> พอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมนะครับ ก็และในตัวก็จะเชื่อมเนี่ยเชื่อมนอกเชื่อมในเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด การแตกร้าวได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพอเวลาอยู่ในรถยนต์เนี่ยพอมีพละกำลังบูสต์เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ คอไอดีของเรานั้นแตกหรือว่าเกิดการเสียหายได้นะครับในตัวก็จะทำการเชื่อมนอกและเชื่อมในกันไปเลยซะทีเดียวเลยจ้า ในส่วนของเทอร์โบเนี่ยนะสิงโตใช้เป็น F5 นะครับ ตัวนี้นะได้ modify โครงหลังให้มันติดบูทได้ไวขึ้นนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับเครื่อง 2005 รุ่นนี้นั่นเองนะครับ มาดูทางด้านอินเตอร์คูลเลอร์มากครับ ตัวระบายความร้อนนะครับน้าสิงโตจะใช้เป็น 12 18 นะครับทำการแล้วก็ทำเป็น V mount นะครับ แต่น้าสิงโตจะไม่ใช้ 12 18 เต็มใบนะครับทำการตัดออกประมาณ 4 หลอดนะครับ เพื่อ ให้มันใส่กับกันชนเดิมได้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ย หน้ากันชนเนี่ยมันค่อนข้างแคบมากเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเดินชุดอินเตอร์เนี่ยแล้วก็ใส่กับ
เขากำลังเครียดอยู่เฮีย
กันชนเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยนะครับ
บอกแล้ว
ตัวนี้นะให้ตัวเลือกเป็นดัดทรายแบบตัดต่อนะครับ เพื่อให้มันมีระยะที่เราใส่กระจังได้ แล้วก็ให้มันเป็น อินเตอร์ที่เป็น V-mount ที่มันติด boost ไวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในการยึดอินเตอร์ของน้าสิงโตเนี่ยน้าสิงโตก็จะยึดกับ
ดันพี่เจ
อืม
ตัวหัว body นะครับ เพราะว่าถ้ายึดกับตัวคัสซีเนี่ย เวลามันสั่นมันจะสั่นแยกกันนะครับ ก็จะเกิดการให้ ตัวขายึดอินเตอร์เนี่ยมันแตกหักได้นะครับ ก็น้าสิงโตก็ใช้ยึดกับตัวหัว body นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัวกันชนเนี่ยเข้าไปเทียบไป time ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเว้าก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่ามันติดแล้วมันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะตัวเจ้าตัว รถยุค 90 เนี่ยหน้ากันชนเนี่ยมันค่อนข้างแคบมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ถามว่าทำไมน้าสิงโตไม่ดัดทรายเป็นอันเดียวเลยล่ะ มันจะเข้าไปข้างในได้ดูดี น้าสิงโตพูดอย่างนี้ครับ คือตัวเจ้าตัว TFR เนี่ยครับหน้าเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวรถที่เก็บสายแอร์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันจะดัด เข้าไปทีเดียวเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็จะหลบหลีกพวกกันชนกระจังเนี่ยได้ยากมากเลยนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
ประมาณนี้เลยครับ
ดิน ขุดดินเอาไปขายเพื่อมาเปลี่ยนเพิ่มอาชีพ ใหม่อาจจะเกิดอาชีพใหม่ให้กับประชาชน
ไข่
หลังจากเราดัดแปลงแก้ไขมาแล้วเนี่ยก็ดูดีกว่าของเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะตัวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะด้วยนะครับ